สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่สองกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมวันนี้ก็เป็นช่วงต้น เดือนนะครับ แต่ก็เป็นปลายสัปดาห์ของ สัปดาห์นี้นะครับ ก็คือเป็นช่วงของวันพฤหัสนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นช่วงของต้นเดือนใหม่นะครับ ก็ หลายๆท่านเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีทั้งผิดหวังสมหวัง แต่โดยส่วนใหญ่น่าจะผิดหวังนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับการทำงานและการกระทำมากกว่านะครับ ถ้าเรากระทำดีนะครับ ชีวิตยังไงย่อมได้ดีนะครับ แล้วภาวะโรคระบาดเนี่ย ตอนนี้ก็ ยอมรับแหละว่ามันไม่มีทางที่จะหายไปจากโลกของเราได้นะครับ เราก็ต้องดำเนินชีวิตอย่าง ระมัดระวังแล้วใช้สตินะครับ แล้วไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังนะครับ หรือไม่ก็สำรวจพื้นที่ที่จะไปนะครับ ว่าที่นี่ มีจำนวนคนที่มากหรือเปล่า หรือจำนวนคนที่หนาแน่นหรือเปล่า ถ้าหนาแน่นเกินไปเราก็ต้องหาสถานที่ที่จำนวนคนไม่มากเกินไปนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาพยากรณ์ภาพรวมนะครับ ผู้ที่เกิดปีนักษัตรนะครับ ว่าในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรดีบ้างนะครับ และมีเรื่องราวอะไรที่เราควรระวังบ้างนะครับ ก็จะพูดไปถึงภาพรวมนะครับ แล้วก็จะแบ่งไปทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับ ในหนึ่งกลุ่มจะมี สาม นักษัตรนั่นเองนะครับ คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อขอเป็นกำลังใจให้สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะได้ เอ่อพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจนะครับถ้ามีคนเข้ามาฟังอยู่เรื่อยๆเราก็จะรู้สึกดีนะครับผมก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณนะครับที่หลายๆท่านเข้ามาติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับผมนะครับซินแสหลี่หมงก็รับดูดวงหลายศาสตร์นะครับทั้งวันเดือนปีเกิดลายมือโหงวเฮ้งนะครับไพ่ยิปซีจิตใบไม้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยเสริมดวงชะตาจัดฮวงจุ้ยที่สถานที่อยู่อาศัยรวมไปถึงการจัดฮวงจุ้ยเกี่ยวกับที่ทำงานด้วยนะครับรวมไปถึงการจับพุทธคุณพระเครื่องนะครับบางคนมีพุทธมีพระเครื่องแต่ไม่รู้ว่าพุทธคุณเนี้ยเป็น อ่าพุทธคุณด้านของอะไรอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเป็นของ ความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะดูดวงกับผมนะครับก็จะมีเรื่องของค่าครูอยู่นะครับเพราะว่า เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการประกอบอาชีพด้วยนะครับ เดี๋ยวผม อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะเริ่มแล้วนะครับคนไหนเกิดปีนักษัตรอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับเช่นคุณเกิดปีชวดก็พิมพ์ปีชวดมานะครับฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอและก็กุลนะครับคนไหน เกิดปีนักษัตรอะไรก็พิมพ์เข้ามานะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่กดไลค์เข้ามานะครับแล้วก็พิมพ์ทักทายเข้ามาก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับกำลังจะเริ่มแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็จะพยากรณ์ไลฟ์สดนะครับแล้วก็คนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับผม กลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกจะหนักไปเรื่องของอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการคาดหวังเรื่องการเงิน เงินทองเนี่ยแหละนะครับเรื่องของการจะ หาโอกาสช่องทางการเงินที่ตอนนี้ต้องการหาทางออกของชีวิตนั่นเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่า คนรอบข้างอ่ะมักจะมีปัญหาการเงินเราจะไปหยิบยืมเงินใครก็มักจะมีปัญหานะครับรอคอยหน่อยนะครับในช่วงของสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้บ้องบอกไว้ก่อนว่ายังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักแต่จะเห็น ทิศทางที่ดีขึ้นต้องรอสัก สองสาม วันเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วกันนะครับในกลุ่มนี้กลุ่มนี้จะมีนักกษัตริย์นะครับก็คือมีปีฉลู ปีเถาะแล้วก็ปีวอกนะครับปีฉลูปีเถาะและก็ปีวอกนะครับการเงินช่วงนี้อาจจะติดขัดหรือมีรายจ่ายที่เยอะนะครับแล้วก็แถมจะมีคนมายืมหยิบยืมเงินเราซะอีกนะครับแต่ปัญหาตรงนี้จะคลี่คลายในช่วงของอีก สองสาม วันตรงนี้ไปเดี๋ยวจะเห็นทิศเห็นทางทางออกในทางที่ดีขึ้นนั่นเองก็คือเข้าสู่สัปดาห์หน้าทุกอย่างจะคลี่คลายในทางที่ดีในเรื่องของรายจ่ายนะครับต้องบอกเน้นไว้ก่อนว่ารายจ่ายเนี่ยจะเห็นช่องทางในการที่เราจะ มีความหนักเนี่ยจะลดลงหรือจะได้คนอุปถัมภ์เข้ามาก็ได้ในช่วงของต้นสัปดาห์หน้านะครับแต่สัปดาห์นี้อาจจะคงเหนื่อยหน่อยนะครับ กลุ่มนี้ โดดเด่นที่สุดแล้วก็จะดูดีกับเขาหน่อยแล้วก็เบาบางกับเขาหน่อยก็คือปี วอกนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีปีฉลูปีเถาะแล้วก็ปีวอกแต่ปีวอกนี่จะเบากว่าเขาหน่อยนะครับในกลุ่มนี้วิธีเสริมดวงพยายาม สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็กรวดน้ำบ่อยๆนะครับจะเป็นการลดเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรได้นะครับเจ้ากรรมนายเวรได้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับต้องพยายามกรวดน้ำบ่อยๆนะครับ กรรมเก่าๆก็อาจจะค่อยๆเขาได้รับส่วนบุญจากเรานะครับต่อมานะครับกลุ่มที่สองแล้วนะครับกลุ่มที่สองแล้วกลุ่มที่สองบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้กำลังแย่มากเรื่องของการเงินนะครับบางทีเราไปช่วยเหลือเขาแล้วตอนนี้เราลำบากนะครับลำบากเพราะว่าค่างวด ต่างๆเช่นผ่อนรถผ่อนบ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆตอนนี้มันลุมเล้าและเราอ่ะตอนที่เราดีๆเราก็ไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าทำไมไม่ค่อยมีคนเห็นใจนะครับรายจ่ายค่อนข้างเยอะรวมไปถึงการเจ็บป่วยด้วยตอนนี้รู้สึกว่าจิตใจก็ไม่ค่อยดีร่างกายก็ถดถอยด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีปีมะแม่ นะครับปีมะโรงและก็ปีระกานะครับปีมะแม่ปีมะโรงและปีระกาแต่อีกไม่นานเนี่ยผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณหรือเจ้านายคุณที่เขาติดเงินคุณอยู่ถ้าเกิดคุณได้เงินเดือนไม่ค่อยครบอ่ะขาดอยู่เรื่อยๆคุณจะได้เงินครบและในช่วงของ เดือนนี้นะครับประมาณเนี่ยประมาณ ปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าเงินที่ถ้าคุณเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยแล้วเงินไม่ค่อยได้ครบเนี่ยสัปดาห์ที่ถึงเนี่ยคุณจะได้ครบหรือจะได้โบนัสเพิ่มก็ได้นะครับปัญหาที่มีอยู่จะได้รับการคลี่คลายคนไหนเจ็บป่วยอยู่เดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับในกลุ่มนี้ โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือปีมะโรงนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้ปัญหาอาจจะเยอะหน่อยแต่ลูกค้าที่เคยสั่งคุณเยอะๆงวดนี้จะกลับมาสั่งของคุณมากเหมือนเดิมใน ที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องของระบบ การล็อกดาวน์ปิดพื้นที่ การเดินทางหลายๆอย่างทำให้เกิดการชะลอการสั่งของของคุณด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของดวงเนี่ยกำลังจะบอกว่า ถ้าคนไหนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าที่เคยสั่งคุณเยอะเนี่ยเขาจะกลับมาสั่งคุณในช่วงของปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าลองดูดูกันดูนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือปีมะโรงนะครับจะเบาบางกับเขาหน่อยแล้วก็จะมีจุดเด่นเรื่องการอุปถัมภ์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะดีขึ้นจากแย่ๆจะกลายเป็นดีขึ้นจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างนะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ต้องพยายามบริจาคโลงศพนะครับหรือไม่ก็ไปมูลนิธิต่างๆทั้ง ปอติ๊กตึงหรือมูลนิธิลูกกตัญญูก็ได้นะครับหรือไม่ก็ไปวัดที่มีการบริจาคโลงศพและเดี๋ยวดวงคุณจากที่แย่ๆจะกลายเป็นดีขึ้นนะครับตรงนี้เป็นวิธีเสริมดวงนะครับผมเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะครับผ่านไปแล้วสองกลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มที่สามแล้วนะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยมีเรื่องรู้สึกคิดถึงในอดีตคิดถึงในสิ่งที่ดีๆก็คือพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัวนั่นเองก็คือเรื่องของความรักเหมือนว่าคุณกำลังท้อแท้เกี่ยวกับเรื่องคนรักของคุณคนรักของคุณทำให้คุณรู้สึกบอบช้ำ ก็คืออาจจะเคยผิดหวังกันมาแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะไปคืนดีเหมือนเราอาจจะทำผิดต่อเขาก็ได้หรือเขาทำผิดต่อเราก็ได้นะครับอยากจะแก้ไขในอดีตนั่นเองแต่ว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่เคย ผิดใจกันแล้วรู้สึกอยากจะเข้าไปแก้ไขปัญหานั่นเองแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้วยบางคนมีคู่อยู่แล้วก็มีงานที่ต้องร่วมกันแต่ว่าเคลียร์กันไม่ค่อยลงตัวแต่ว่าเดี๋ยวสักระยะหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวคนเก่าของคุณจะมาเจรจาเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของงานการมันจะไปโยงใยทั้งงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยในกลุ่มนี้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อนข้างจะดีขึ้นต้องวงเล็บไว้ก่อนว่าคนไหนไม่ได้ทะเลาะกันแล้วไม่ไม่ได้ตกเป็นบุคคลที่สามเนี่ยบางทีเป็นข่าวดีอาจจะกลับมาคืนดีกันเพราะงานนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันหรือทำงานร่วมกันอยู่แล้วเนี่ยแล้วมีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยอาจจะช่วงปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์เนี่ยจะกลับมาคืนดีกันได้เพราะเรื่องของงานนะครับแล้วก็เรื่องส่วนตัวก็จะกลับมาดีขึ้นนั่นเองนะครับก็คือเรื่องของความรักนั่นเองกลุ่มนี้ก็คือมีปีชวดปีจอและก็ปีมะเมียนะครับ ปีชวดปีจอและปีมะเมียนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือปีมะเมียนะครับ วิธีเสริมดวงนะครับให้ไหว้เทพนาจา เทพไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เป็นหรือไม่ก็ให้ทานกับเด็กก็ได้หรือ หรือทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเด็กนะครับแล้วจะเป็นการดีนะครับแบ่งปันให้กับเด็ก ผู้ยากไร้นะครับบริจาคเรื่องของเงินเรื่องของของกินก็ได้นะครับจะทำให้คุณมีเรื่องของเสน่หาเข้ามา รวมไปถึงคนไหนตกงานอยู่กำลังจะมีสิทธิ์ได้งานถ้าไม่ได้พูดถึงเกี่ยวความรักนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่ๆเกิดขึ้นทิศทางเดี๋ยวคุณกำลังจะได้งานอะไรดีๆเกิดขึ้นและคนไหนทำธุรกิจส่วนตัวที่ซบเซามาเดี๋ยวคุณจะลังได้ลูกค้าใหม่ๆแล้วจะได้การขยับขยายในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับของคนที่ บอกไปนะครับก็คือปีชวดปีจอและปีมะเมียนะครับแต่ปีมะเมียจะโดดเด่นนะเขาเพื่อนนะครับในกลุ่มนี้นะครับวิธีเสริมดวงก็อธิบายไปแล้วให้กับเด็กนะครับให้กับเด็กผู้ยากไร้นะครับไว้ไหว้เทพนาจาหรือไม่ก็ไอเทพไอ้ไข่นะครับก็เดี๋ยวผมขอผ่านกลุ่มนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับต่อมานะครับ กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ถ้าตอนนี้งานการดูรู้สึกเงียบๆนะครับปลายสัปดาห์นี้อาจจะต้องมีการเดินทางหรือการวิ่งเต้นหรือประสานงานให้เยอะขึ้นและเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จพูดง่ายว่าคุณต้องขยันแอคทีฟมากขึ้นนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางไปพบปะลูกค้าหรือไปหาอะไรที่มันเกิดช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวคุณจะได้ช่องทางในเรื่องของการทำกินนะครับที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วตอนเนี้ยถ้าคุณเป็นคนที่พยายามแสดงสปิริตต่างๆคุณจะมีข้อเสนอดีๆจากเจ้านายของคุณถ้าคุณเป็นลูกจ้างนะครับรวมไปถึงคนไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่นะครับถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้ลูกค้ารายดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นและมีช่องทางอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือไม่คุณหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุณจะได้เจอช่องทางดีๆเกิดขึ้นก็คือคุณมุ่งมั่นตั้งใจขยันนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จในกลุ่มนี้นะครับคือคือพูดเนี่ยว่าเราต้องแอคทีฟนิดนึงนะครับถึงจะดีเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็คือมีปีขานปีมะเสงและก็ปีกุลนะครับปีขานปีมะเสงและก็ปีกุลนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือปีมะเสงนะครับคือ จะโดดเด่นตรงที่ว่าคุณพูดถ้าคุณพูดจาดีพูดจาเพราะแล้วคุณจะได้เรื่องของโชคลาภด้วยนะครับของปีมะเสงนะครับแต่ ถ้าวิธีเสริมดวงนะครับให้ไปต่างถิ่นไปเจอวัดที่รู้สึกว่า ไม่ได้เป็นวัดใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้วัดที่สวยมากแต่เรารู้สึกว่า ต้องช่วย บูรณาการหรือไม่ก็ช่วยไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเป็นวัดเก่าแก่และเป็นวัดที่ไม่ได้ใหญ่โตนะครับก็ไปช่วยนะครับไปช่วยทำบุญนะครับหรือไม่ก็จะไปทำสังฆทานไปช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยต่างๆให้วัดรู้สึกว่าเขาได้รับการช่วยเหลือจาก ต่างถิ่นต่างแดนเพราะบางทีวัดนั้นเขาขาดปัจจัยนะครับหาวัดที่เขาขาดปัจจัยและเป็นวัดที่รู้สึกยังไม่เจริญนะครับช่วยเหลือและดวงคุณจะฟื้นเร็วนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณด้วยนะครับแล้วก็ พยายามนะครับ take care ลูกค้าของคุณหรือ take care กับบริวารของคุณให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวคุณจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในตัวคุณเองนะครับแล้วคุณอาจจะได้โชคอะไรต่างๆในทั้งหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินด้วยนะครับในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือปีมะเสงนะครับก็ขอผมก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกนักษัตรแล้วนะครับคนไหน นะครับ ต้องการดูดวงกับผมนะครับก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทั้งดูดวงและหาวิธีเสริมดวงด้วยนะครับก็ ไว้โอกาสหน้านะครับผมจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขออวยพรขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมมีเวลาจะมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ